ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ พบกับผมเป็นต่อนะครับกับรายการเมนูเทรด หาหุ้น Uptrend นะครับ ที่จะเล่นในวันพุธที่ เจ็ด เมษายนนะครับ เรามาดูหุ้นตัวแรกนะครับ epg นะครับ epg เนี่ย เมื่อวานวันจันทร์นะครับ เมื่อวันจันทร์ <coughs> ก็บวกค่อนข้างแรงนะครับ บวกไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า epg ยังคงแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ จะต้องเบรกทะลุ สิบจุดแปด นะครับ แล้วก็โดยมี upside อยู่ที่ สิบสามจุดสี่ นะครับ หรือไม่การย่ออาจจะเกิดการย่อตัว มาก่อนนะครับ แล้วค่อยบวกขึ้นไปในแบบที่สองนะครับ epg ไม่ควร วกตัวต่ำลงมาที่ สิบ บาทนะครับ ก็จะเป็นจุด cut loss นะครับ ตัวที่สองนะครับ iig นะครับ ตัวนี้เป็นหุ้น ไอ พี โอ แล้วก็ New High ไปเรียบร้อยนะครับ เป็น All Time High นะครับ ตัวนี้ยังคงค่อยๆ sideway แล้วก็ break high ยก low อย่างต่อเนื่องนะครับ epg ไม่ควรต่ำกว่า ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า หรือ ยี่สิบหก บาทนะครับ เพื่อคาดหวังแนวต้านด้านบนอยู่ที่ประมาณ สามสิบ up ไปเลยนะครับ ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสี่ นะครับ ตัวที่สามเป็น scc นะครับ ปูนใหญ่ นะครับ ก็จะเป็น ตัวที่หยวนต้าแนะนำด้วยนะครับ scc นี่ถ้าเบรกทะลุ สี่ร้อย ตรงนี้ไปได้นะครับ ก็จะมีแนวต้านด้านบนที่ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ไม่ควรหลุดต่ำกว่า ประมาณสัก สามร้อย เก้าสิบ นะครับ ประมาณนี้ แต่คิดว่าน่าจะไม่หลุดนะครับ เพราะว่าทรงกราฟสวยมากนะครับ ตัวสุดท้ายเป็น scgp นะครับ หลังจากที่ปันผลแล้วก็ราคาหุ้นค่อยๆจะดีดตัวเป็น sideway up แล้วก็ เรียงตัวค่อนข้างน่าสนใจในกรอบของ Channel Trend Line นะครับ โดยคาดหวังแนวต้านแรกอยู่ที่ ห้าสิบ บาทก่อนนะ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับสำหรับ scgp ไม่ควรหลุดต่ำกว่า สี่สิบหก บาทนะครับ ยังไงช่วงนี้ก็เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าตลาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ